คุณสมบัติของผู้ที่จะสมัครเข้าเป็นทหารกองเกินมีอายุ 18-20 ปีบริบูรณ์ก็คือเกิดในปี 2544 ถึง 2546 นะคะ และยังไม่เคยผ่านการตรวจเลือกทหาร เว้นแต่ผู้ที่จบรด.ปี 3 และทหารกองเกินที่มีอายุ 22-29 ปีบริบูรณ์ เกิดในปี 2535 ถึง 2542 ค่ะ ซึ่งต้องผ่านการตรวจเลือกทหารแล้วแต่ไม่ถูกเข้ากองประจำการ การจับได้สลากดำหรือว่าได้รับการปล่อยตัวเพราะมีการสมัครพอหรือสมัครเฉพาะผลัดที่ 1/2564 ท่านใดที่สนใจนะคะสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ rcm64.rta.mi.th สมัครได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ ซึ่งการได้รับใช้ชาติเป็นทหารกองประจำการนั้น ก็จะได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆ มากมายนะคะ อย่างเช่น ถ้าหากมีอายุไม่เกิน 24 ปี ก็จะได้รับโควต้าในการสอบเข้าโรงเรียนนายสิบทหารบก สามารถต่อยอดไปสู่นักเรียนเตรียมทหารในส่วนของกองทัพบกได้ด้วย ได้รับเงินเดือนเบี้ยเลี้ยง เงินเพิ่มค่าครองชีพชั่วคราวตามที่กระทรวงกลาโหมกำหนด และยังมีสวัสดิการอื่นๆ อีกมากมายค่ะ